โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟ DemisionZ นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปเปิดกล่องนะ พอดีเพิ่ง เติมไป เดี๋ยวลงมาดูในเซิร์ฟก่อนมีกี่คนนะ เห็นอยู่สี่คน ลงเซิร์ฟสักครู่นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรใหม่นะ รูปโปรใหม่ มีถึงโปรพันแล้วนะ เพิ่งเติมไป ตอนนี้ก็เติมคูณสองนะครับ เติมร้อยห้าสิบก็จะได้เซตสามร้อยนะ เซตนี้นะ อันนี้ร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อย สามร้อยเป็นเซตนี้นะ ก็ถือว่าโอเคเลยครับ จะได้รูปปืนไซตามะมันไม่เหมือนกับ <coughs> ไม่เหมือนกับในภาพอะ ไม่เท่เท่าไหร่ ไม่เป็นไรช่างมัน เราไม่สนใจ อ่า อันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มห้าสิบถึงห้าร้อยนะ ก็เราลอง test ดูก่อนสัก สิบกล่องไป ร้อยห้าสิบสองตัวเลยวะ โอเคก็ไม่แย่นะครับ ก็ ห้าสิบได้มาสาม ร้อยห้าสิบได้มาสามชิ้นนะ ห้าสิบใหม่ได้มาสามชิ้นเหมือนกัน แล้วก็สองห้าร้อยเก่า ปืนสไนฟาร์มติดคีก็ โอเค แบบอแบบอนะ ของพวกนี้ เรามาลุ้นห้าร้อยกันครับ ของนี้ หัวร้อยห้าสิบมา ร้อยห้าสิบมา หัวมาอีกแล้ว โอเคทุกคนสรุปผมได้หัวสามร้อยมาหัวหนึ่งนะ ไม่ธรรมดา หัวร้อยห้าสิบมาสามหัวเลย กระเป๋าอันนี้แนะนำให้เก็บไว้นะครับ เพราะมีสถานะเป็นโปรใหม่ ของดีของดี เก็บไว้ก่อน เมื่อกี้ยี่สิบกล่อง รอบนี้ก็สามสิบชิวๆ ห้าร้อยสองชิ้น มาแล้ว ไอ้ยาเฮ้ย พี่เบส
ได้อะไร
ได้ตัวไซตามะสองตัวเลยว่ะ
ได้เหรอเปิดได้กี่กล่องอะ
เปิดไป หกสิบกล่อง
โอเค ถึงจัดดวงดี
โอเคนะผมผมตรงดีนะ ผมตรงดีนะ อันนี้ก็เป็นพี่ของพี่อีกทีนะ ก็คือผมรู้จักกัน แต่ไม่ใช่เด็กแอนะครับผม อันนี้ อันนี้ผมใช้เงินตัวเองนะ เพราะว่าคูณสองก็น่าเติมอยู่ครับ เซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่
เอาตัวมาแลกหัวเปล่า
แป๊บนึงพี่ เดี๋ยวขอทำคลิปก่อน <coughs> โอเค
ผมมีหัวเกิน ผมเปิดได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวผมแลก ยี่สิบกล่อง โอเค รอบนี้ก็ธรรมดาครับ rate ธรรมดา ร้อยห้าสิบสู้สามร้อยได้นะ เพราะว่า ไม่ครับ ไม่ครับ มันถึกเก้าห้ากับเก้าหก ถึก ถึกเท่ากันเลย พูดงี้ดีกว่า ถึงจะห่างแค่หนึ่งก็ยิงกันตายได้ ไปอีก
ใหม่สี่สี่ สี่เกี้ยวเหรอ
โอเค เดี๋ยว เหลืออีกแปดสิบกล่องสุดท้าย <coughs> ไม่ ไม่ครับ ไม่ ไม่
ไม่มีตังค์ยืมปู่ได้นะ
จ้า โอเค
ปู่มีนะถึงจะป่วยอย่างนี้ก็
อ่า ยี่สิบ
โอ้ย
<laughs>
มือด้วยนะโอ้
โอเค ยี่สิบกล่องผ่านไป ร้อยห้าสิบออกดีนะ <coughs> มา สามสิบกล่องรวด โอ้ย ชอบกดผิด ห้าร้อย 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 ไม่ออกแล้วฮะ <coughs> สามสิบกล่องสุดท้ายเดี๋ยว ทีละสิบกล่อง ต้องขอไปเวลาเก็บปืนด้วยนะ อาจจะนานนิดนึง มา บูชา บูชาไซตามะ สิบกล่อง ไปอีกสิบกล่อง ไปอีกสิบกล่อง เอ้ย อย่าไม่ออกเลย โอเคก็ สำหรับปืนห้าร้อยเดี๋ยวผมจะไปหาซื้อเอานะ โอเค สำหรับการเปิดกล่องก็ ถือว่าคุ้มไหมสำหรับผมคุ้มอยู่นะครับ เพราะช่วงนี้เติมคูณสองนะ อย่างที่ว่าเติมร้อยห้าสิบได้สามร้อยก็ประมาณ สามร้อย <coughs> ร้อยห้าสิบประมาณเก้าสิบกล่อง สามร้อยก็ ไม่ดี ร้อยห้าสิบกับ คูณสองเข้าไปมันก็ได้ประมาณเก้าสิบกล่อง คูณสองใส่กล่องไปอีกก็ร้อยแปดสิบน่าจะประมาณนี้ ร้อยห้าสิบผม โอ้หัวได้ไม่เยอะนะ โอเค สำหรับการเปิดกล่องก็ ผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ได้ห้าร้อยมาสองตัว โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวรอพี่เกอร์มาไว้เจอกันในตอนที่พี่เกอร์มาเลยนะ โอเคครับ
มันก็เล่นกันทุกคนอ่ะผมเห็นเมื่อกี้เล่นกันสี่ห้าคนละ
ผมผมไม่ได้เล่นนะเมื่อกี้
พี่เลก็เล่น
เฮ้ยพี่ชายใจเย็น
เออ แล้วก็บอกว่ารักนะครับรักท่านที่สุดเลยเลยเลยที่รักนะจ๊ะ อุ้ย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 เกมยิงซอมบี้มันยิงกูทำไมวะ
อย่าอย่าทำตัวเด่นครับขอร้อง
เอาตรงนะไอสัตว์เขาหมั่นไส้มึงอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ไงเจอวิชา
เลนหนีสุด
ไอ้มึงลงมาวัดสุดกูปะล่ะเอาปะล่ะ มึงลบดิเดี๋ยวกูวัดสุดกับพี่เกอร์เองลบไปเนาะ
โอ้หนีกูใหญ่เลยโอ้เบื่อ
ดีโอครับดีโอทำทีมครับ
ดูโอหรือเปล่าดีโอพ่อมึงยาอ่อน ดูโอมาเปล่าฮะไอ้น้อง
บอก
ไอ้ยิงไอ้ยิงเรียกคนขาเอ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 า เอา เกินไปบางทีอ่ะจิตใจคนเราเนี่ย
เฮ้ยกูบอกว่าอย่าอย่าทำตัวเด่น
ผมไม่ขอสู้แล้วกันนะ
โอ้โทษพี่ <laughs> เอาไปเอาไปพี่ชาย โทษโทษโทษ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
แอดแอดผมผมค้างแตกเมื่อกี้เนี่ย ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับมี stream นี่
กูก็ค้างแตกครับยังไม่ได้ชดเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับผมไม่มีสิทธิ์เล่นเลยด้วย
โอ้ยมีค้างอีกแล้วอ่ะ เซิร์ฟดีคุณภาพดี
ไอ้เหี้ยนักข่าวอยู่คนเดียวแล้วกู
เดี๋ยวเจอค้างเซ็ตเซ็ตแตก
<laughs> ขออภัยคำหยาบด้วยนะครับ
โอ้ผมค้างอีกแล้วอ่ะพี่
อืมค้างเหมือนกัน
ยังไม่ได้เอาห้าร้อยออกมาเล่นเลยอ่ะ เมื่อกี้มีใครมาเล่นไหม
ผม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 สามร้อยจริง
แตกเลย ผมก็ค้างแอดมินอ๋อ
เดิน
สามร้อยผมหมดแล้วพี่ผมไม่มีสามร้อยเล่นแล้ว
ไอ้มิน
อะไร
ไอ้มินซับ
ค้างหมดเลยอ่ะ
สามร้อยผมค้างแตกอ่ะ
เออ ไอ้มินซับโปรพันนี้เดี๋ยวค่อยดี
ไอเมย์สามร้อยครั้งแตกอ่ะ
เออชัปโปสามพันเนี่ย
ไอ้มินซับซับโปรพันนี้จะค่อยดีดีล่าง
เออ
แล้วแอดมินโอ้ผมไม่มีของแล้วเนี่ยแอดมิน
ไปเลย
เอ็กอาร์ขอขอวัดสุดได้ป่ะเอ็กอาร์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาเอาตรงๆอ่ะกูหมั่นไส้ไอสัตว์
ปัญญาอ่อน
ความในใจล้วนๆไอ้เหี้ย ชอบไล่ยิงกูเหรอ
แล้วแล้วความนอกใจอ่ะ
ก็น่าจะเป็นนอกกาย เฮ้ย
เอ๊ะ
เอ๊ะคืออะไร
อะไรวะ
เอ้ยมิกมิกมิก
ไม่เป็นไร
ฮะ
มิกเพื่อนตีกูหน่อยดิ
อ่ะกูเป็นเพื่อนมึงกันไหนเนี่ย
ไอ้ตีกูตีกู
แอดมินของไม่มีแล้วแอดมิน
ส่งส่งเมลมาครับส่งเมลมาคนไหนอะ
ผมเนี่ยโกโจเนี่ยแอดมิน
เอาเหรอไปเลย
ค้างค้างแตกจนจะหมดแล้วเนี่ยพี่
พี่แอดแอดผมไม่มีเซ็นเล่นแล้ว เออผมหมดแล้วเนี่ยสามร้อยอ่ะ
ไอ้มีขอเซ็ตหน่อยไม่ไหวแล้ว
แอดมินก็แจกเลยเดี๋ยวค่อยมีหรอก
มินบอกวุ่นวายเดี๋ยวกูไม่จ้างทั้งหมดอ่ะ
เก็บเก็บเก็บพี่ชาย
เอาดิ
แอดมินขอกล้องมาเปิดรีวิวหน่อย
ตอนนี้คือโกโจซาโตรุจะมาดูนะครับเอ่อไอกระบือทั้งสองมาไล่ยิงผมนะ
พี่เบส พี่เบส พี่เบสที่ไหน แอดเบส
อุ๊ย
ครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนตีตีมาใหม่หน่อยให้คนที่ตีผมห้าคน
ได้แล้วออกเว้ยได้แล้วเดินออกเว้ย ต่อแถวเว้ย
ไปแล้วไว้เจอกันทุกคน ก็ฝากเซิร์ฟ DemisionZ ด้วยนะ เติมช่วงนี้ก็คูณสองอยู่นะครับโอเคเราไว้เจอกัน
ต่อแถวดิต่อแถวดิ
ซีซั่นหน้า
เมื่อกี้ไม่ไปยิงกันเลยเหรอ
ไม่สิโปรโมชั่นหน้า let's go.